Intro แม่งโคตรนานเลย
คือเอาจริงนะตอนมันโหลดแต่พี่กลัวแม่งจะมีผีพุ่งมามากกว่าอีกแค่นั้นนะ
<laughs>
มันโหลดนานมากแล้วแบบมันก็ค่อยแบบเลื่อนไปข้างหน้า
เนี่ยมันไม่มีสคริปต์เลยนะมันขึ้นว่าดาวน์โหลดมันก็แง่วนาน
คือพอ
เออ
เลย
แล้วก็เป็นคนพูดว่า
คือพี่ คือพี่พอเข้าใจแหละว่าแบบอยากได้อารมณ์แบบว่าเหมือนดูหนังอะแต่แบบมันไม่ให้อะมันเป็นเกมอะ
เก็บให้ jump scare ไป อ่ะ เอายังยังยัง
เออ
โอ้ดึงไม่ได้แล้ว
ยังยังยัง
ยังอีกนานบอกเลยอีกนาน
อีกนาน
ไปกัน
ยังอีกนาน
มาตอนแรกมันก็เอาเลยเหมือนแม่งจืนโคตรดังอะ
พรุ่งนี้มีกีฬาสี
ตึ้ง
ฉันต้องอยู่ช่วยงาน
คือจะเข้าประตูโปรดเข้าพร้อม
เนี่ยเอาแล้ว
เลยเนี่ย
เฮ้ย
อาจารย์แม่ง
ดอกไอ้แบบ
อาจารย์แม่งน่ากลัวชิบหายเลยนะ
น่ากลัวจริง อันนี้กูไม่กล้ามามาโรงเรียนเลยอ่ะ
ผิวซีดแล้ว
ทำไมวะมันกีฬาสีมันทำไมวะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงานครูกลับก่อนนะคะ
ไปเยอะอ่ะ
เนี่ยช็อตเนี้ย
ปิดไมค์ได้ไหมตอน
นักเรียนก็ควรกลับได้
ช็อตเนี้ย
ตอนโหลดอะ
แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
เนี่ย
ตรงเนี้ยนานมากอันเนี้ย
ไอ้เก่งกูมาละ
ตอนแรกอะ
รอ player เปล่า
ครูครูแต่งหน้าจัดเต็มจัดหน้ายังขาวปากยังดำไหม
โอ้โหย
มามาแล้
เย้
ว โอเคลืมมาสักอย่าง
ต้องเตรียมแบบน่ารัก
มาเลสก็
ที่ห้องแล้วไป
เอาละ แล้วนักเรียนล่ะสองคนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นักเรียนหญิง ไปไอ้เหี้ยสมชาติให้กูนำมา
โอ้ย
อะไร
เก็บเลย
เอา เฮ้ย สองต่อสองได้อ่ะนักเรียนนักเรียนหญิงหญิงด้วยอ่ะ
พี่เหมือนกันนะพี่
เอ้ยทำอะไร
อุ้ย
แล้วอะไรเดี๋ยว
แล้วคือกูจู่ผีอ่ะตอนนั้นอยู่กับผีเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ตั้งนานไหน
ต่อนี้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 
กูน่ากลัว
โอ้
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยตกใจเลยครับ
ปิดประตูเสียงดังก็ได้อาจารย์พูดอะไร
ดังเกินไปเปล่า
กระดาษอะไรเนี่ย
เฮ้ยช็อตนี้ช็อตช็อตผีอ่ะช็อตผีเดินผ่านอ่ะ
โอ้ ตึงเงี้ยกลายเป็น
แต่ดิ้ง
ละครสั้นเลย ละครสั้นจัด ว้าย
มาพี่มา
อาจารย์มาอาจารย์มา
ลุยกัน
อ้าว
เอาอีกเหี้ย
เฮ้ยพี่อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
อุ้ยอาจารย์มันแคมป์โหดจังวะ
รอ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 จานรอจานไปรอจานไปรอ
โอ้ย
รอ
เดินเดินออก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 
โอเคโอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอจานรอจานไปอ่ะ
รอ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 จานไปก่อน
ตายแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไม่อะไม่ได้แล้ว
ได้แล้วไอ้เหี้ย
ป่วย
แม่งโหด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเดี๋ยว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 รอจานไปไกลเดี๋ยวรอจานไปไกลๆอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อุ้ย
เกือบแล้วนะเกือบแล้วเฮ้ยจานทีพุทธ
อุ้ยทีโพสไอ้เหี้ย
กระโดดด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยจานใจเย็นนะจาน
ตัวแรงผ่านหน้าบ้านกู
การเป็นแคมป์อ่ะ
เป็นรถแม่งวิ่งผ่านหน้าโรงเรียนมาโอ้ เต้นโชว์เลย
จานแคมป์ยังวะโหล รอจานไปไกลๆได้ไหมรอจานเดินไปไกลๆอ่ะ
โอเคได้ได้ได้
รอจานเดินไปไกลๆดีกว่าอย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 ่าเพิ่งรอจานอ่ะเดินรอจานเดินไป what the fuck
ได้ได้
ได้ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกรอจานเดินไปไกลๆเลย
ยืนอ่ะ
ยืนรอยืนรอ
อย่าอย่าล่ออีกอย่าล่ออย่าล่ออย่าล่อปล่อยจานเดินไปไกลๆเลย
ได้ฮะ
แล้วจานมันมัน ยึกยืดยึกยืดแต่พี่ตรงนี้วะ
ไป
อะไรอ่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยตัวนั้นไม่ปลอดภัยตัวนั้นไม่ปลอดภัย
ไป
ตัวนั้นไม่ปลอดภัยเพื่อนตัวนั้นไม่ปลอดภัย ตรงนี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะ
กลัวกลัวกลัว
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปไป
ร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไรก่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อุ้ยเชี่ยตกใจหมด
ตกใจหมด กัน เหนือ อะไรแดงๆนะ วิเจอเส้นผมแล้ว อ้าวแต่งั้นอ่ะง่ายจัง จบแล้ว
ทำอะไรอยู่คะ
ว้าว โอเคโอเค
อะไร
ไม่แล้วใช่ไหม
อะไรวะ
นี่ไงฉันมาฉันเจอผมไงก็เลยมาทำลายห้องนี้
ไอ้มิวมิว มันมีคน มันมันมีคนมามันมีคนมาเข้าห้องน้ำอ่ะ มีคนมาเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ่า
นะ
อ่า
ไอ้เนี่ย อะไรวะ
ต้องไปอีก
เราต้องไปห้องการ์ด ลุงลุง
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
เออใช่วิ่งมาหน้าตั้ง
กูไล่ฉี่
กูว่าแล้วสมอนสีไอ้เหี้ย
ได้ เล่าให้ฉันฟังได้ไหมคะ
จานโนควย
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
โอ้โห
เพราะไปลบหลู่หมอผี
กูย้อนอดีตว่ะย้อนอดีต
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วง
อะไรวะ
มันตายไงเออแบบอ่ะมันตายแบบงงๆเนี่ย
โพล้เพล้ตอน
เปิดประตูให้ฉันออกไปได้ไหมคะ
โดนมนต์ดำใส่เลยตาย
สิบแปดนาฬิกา
แก
อืม
ไอ้เหี้ย
รั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
มึงอย่ามาหาข้อ
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
โอ้โห
ไอสัตว์มึงอะไรกูวะไอ้เหี้ย
ทำไม
โอ้ยจะหาที่ทำเองอีกเนาะ
ฉันไม่เอา ก็ได้ค่ะ
มึงอะไรมึงพูดว่าอะไรนะ
กูไม่กล้าไป
มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
โชคดีล่ะ
ฮะ
ไอ้คนเอ้ยกูขอนอนกับมึงได้ไหมทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เอาทำไมเราไม่นอนกับยามไป
เออ ขอลองขอลองแบบว่านอนอย่างนี้เนี่ยถึงเช้าได้ไหมครับยาม
ทำไมเราไม่นอนกับยาม
ไปแล้วแล้วตามมา
ลุงยามแม่งขี้กลัวว่ะ
ผิดทางไอ้เหี้ย
ขึ้นไปทางไหนนี่
ไอ้ยามีเหี้ย
ทางไหนวะ
ไอ้ครวย ไอ้โต้
มันบันไดป้าตรงนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่เปิดรอได้
มันล็อกอยู่อะ
เฮ้ยเปิด
มันเปิดได้
บันไดไม่
กู
เอ้าเพื่อนเราอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊สมอน
กูสมาธิ
เอาติด
สีลงมาเย็ดกูไอ้เหี้ยได้ไหมอ่ะ อยู่ข้างบนนี่เหรอโอ้โห
ชั้นไหนวะเนี่ย
ลุงจะตาย
สถานนะไม่จะได้
โรงเรียน โรงเรียนมึงชั้นเยอะยังวะฮัลโหล
ไป
นี่ไงสมอนสีอยู่นี่ไงสมอนสีมาแล้วนะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
มา
เข้าเข้าเข้า
มาทำ
เอ้ย
ขาอ้าว
พรุ่งนี้ฉันไปตั้ง
พรุ่งนี้ดิฉันจะไปต่างจังหวัดนะฮะ
ยังห้องนี้
ลงลงบันไดลงบันได
ข้างล่างบ่อยไอ้เหี้ย
ชั้นล่างฝั่งนู้นมีบันไดเปล่า อืมช่างมันแล้วกัน <laughs> มีบันไดเหรอมีบันไดอะไร <laughs> มันอยู่ห้องนี้แหละชั้นนี้แหละ
ฝากกุญแจไว้ในห้องโอ้
มึงมา
ยเหี้ย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้
มึงฝากอะไรนักหนาเนี่ย ห้องต่อไป
เออ
ฉันยังต้องเป็นหมูดิงหรอโอ๊ย
แค่อะไรเนี่ย ตัวไปของน้ำเลย
จะบ้าตาย
อาจารย์สมอนสีแม่ตามมาถึงเลยโอ้โห
โดดตรงนี้เลยเนี่ยโดดตรงนี้เลย
กูโดดได้ไหมไอ้เหี้ย
โดดไปเลยเนี่ยโดดลงไปเลยเนี่ย
ขี้เกียจลง
โอ้มันยืมอะไรกันเนี่ยยืมอะไรกันเป็นทอดๆเลย
ไม่รู้
กูโดดได้ไหมไอ้เหี้ยโดดลงอ่ะ
กลัว กูกลัว กูกลัว
มึงกลัวสมอนสีทุบเหรอไอ้เหี้ย
กูกูกลัวกลัวจัดดี กลัวมาก
สมอนสีมันบึ้มบั่มจะไหนไอ้เหี้ย
เอาออกมาได้
เราติดเชี่ยอะไรวะ
ออกไม่ได้สิ
โคนโอควย โอ้ย ยาสนามบาส
ราศีมันเนี่ย
อุ้ย
มานะ
นี่มัน
โอ้ย
เอ้าไอ้เชี่ยเจอ
ที่มันมาเก่งก็หัวใจวายตายไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์
ไม่
ยา
ไม่
หัวใจวายทำไมปากมันฉีกวะกูอยากรู้อ่ะ
เอาไว้
เอ็มปาจี
ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
อะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่คนเลย
อ้าว
หนีอาจารย์มาเจอดิ
ไอสัตว์ลูกน้องสมอนสีไอ้เหี้ย
แล้วไงวะ เฮ้ยจะมาไหมวะ
ไอสัตว์เอ้ยขี้ข้าสมอนสีไอ้
แย่แล้ว
ขี้ข้าสมอนสีกูขอโทษ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยได้กุญแจแล้ว
เฮ้ยแป๊บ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 
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
อะไรวะ
ปิดใบปิดปิดใบดิสด้วยปิดใบดิสด้วย
โอ้โห
ปิดกันเลย
พ่อมึงตาย โกแบ็กทู
ได้กุญแจแต่ตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย
พยองทองของบูด เปิดเสียงสู้เลย
อืม กูเศร้าอ่ะไปเห็นอย่างเงี้ย
อุ้ย
คุณจะออกมาได้ ทำกูจะแย่
แต่ไม่เข้าใจอะไรเลย
เอา นะครับนะครับนะครับ
ไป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 
มันมันเล่นมาเยอะละไอ้ออกออกตอนนี้แม่ง
โอ้ยโอ้ยค้าง เอาอีกนาทีเลย
เจอมันเน่ามากเลย
เอากูด้วย
เยี่ยวมา
เฮ้ยเดินข้ามมันด้วย
ไปนั่งวะ
อ้าวเปิดไม่ได้
มันล็อกว่ะ
อ๋อชั้นบน
เราต้องนั่นมันจะ
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน ชั้นบนชั้นบน
ไอสัตว์โหดจัดเสียงโรงเรียน ทรงนี้อาจารย์สมอสีเปิดเนี่ย
เออ
ไม่เป็น
เออเปิดได้ฟังอ่ะ
ก็จริง
พยาวควันกู ไว้สมอนสี
<laughs>
พยาวควันกู
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะหากุญแจดำควยหรือมึงก็ปีนกุญแจเลยดิเหี้ย เอ้ยไม่ใช่ปีนกุญแจดิปีนรั้วแม่งเลยดิ มึงจะหากุญแจดำควยเลยวะ
ปีนรั้วหนีเอาง่ายๆกว่า
ทำไม่ยากไอ้เหี้ย
เราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดี
เด็กดี
ใช่ใช่ใช่คนเด็กดี
ไม่เคยดีโคตรผิดจังหวะ
โอ้แปะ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  กูเหนื่อยกูเหนื่อย ไอ้บ้านเบียร์มึงแช่งกูนะจำไว้ไอ้สัส
อืม
มาแล้ว
โอ้
โอ้ยสมอนสี
อยากดีแล้ว อยากดีแล้ว
ปะวะ
ชี้ไปไหนเนี่ย
อุ้ย
เออ
อุ้ยกุญแจ
เด็กด
โอ้ยเขาช่วย
ี
ผีต้อง
เราอ่ะ
ปิด
มีนาหี
เขาช่วยเราด้วยอ่ะ
ก่อน ปิดแล้วจูนก่อน
เหยียบแล้วครับ
ปิดตูไม่ได้ด้วยปิดไกลข้างใน โอ้โห
การ
โดนไปจุบหน้าเลยโดนไปจุบหน้าเลย
พ่อมึงตาย
ผีผีอาจารย์ราชศิลป์แม่งดีว่ะ
เออ เออต้องไปจุบหน้าสักรอบหนึ่ง
เขาไม่หลอก เขาแค่มาบอกทางเรา
มา
เอ๊ะประตูโดน
เป็นไงบ้างไอ้บาส
อืมอ้าวห้องปิด
อ้าว
ไอ้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้วะอ่านไม่ออก
ไม่
สู้เลยกูสด
สสวัสดีค่ะเธอบอกว่า หนูมาเอากุญแจค่ะ
โอ้โหพ่อมึงตายพ่อสอบสำหรับ
โอ้ข้อสอบ
ข้อสอบ
ดื้อโอ้โห
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
นะครับ บาสเด็กดื้ออะมึงอ่ะ
ไปเบอร์กับเด็กดื้อ
เด็กดื้อไอ้บาส
ยังไงวะเนี่ย
ไปไปทำข้อสอบไข่
ได้ได้ได้ สอบอะไรเดี๋ยวเด้
คณิตป่ะเนี่ยจะผิด
อุ้ย
อะไรอ่ะโอ้
โอ
กูไม่รู้
้
โอ้
เอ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 
อันนี้
โอเค
ต้นเอต้นเอ เอ
เออไหนวะกดอะไรวะกดดี
ครับ
เอออันนี้แปดแปดแปด
ใช้ สองสองแปด
อื
อี
มอ๋อ
ง่ายง่ายง่าย ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ กดเอสเลย
ง่ายง่ายง่ายโอ้โห
อ่าโอ้ยไม่รู้
เฮ้ยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยเหรอ
เออห้าร้อยเชื่อกู
ห้าร้อยไหนห้าร้อย
เอ้าไอสัตว์ พ่อมึงตายตายเลย
<laughs>
<laughs>
เอาก็ต้องทำไปเลย
เออ
ได้เอาจริงละ
มึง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 
โอ้สามเอ็ดดิ
เรียบร้อย
ข้อสอบเดิมเหรอ เออไม่ใช่
ห้าเจ็ดเหรอ
สิบแปด
แปด อี เจ็ดคูณเจ็ด
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
อ่า เท่าไหร่วะหรือ
ไม่รู้
สี่เก้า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 
สี่เก้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู
สิบห้า โอ้
สามเพื่อน สามสาม
สาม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 
สามสาม
แต่นี่อ่ะนี่อ่ะดิ
โอ้ยเนี่ยอ่ะโอ้ยเนี่ยอ่ะอันเนี้ยนะอันเนี้ยยี่สิบไง
อันนี้เออ
เออ
ยี่สิบยี่สิบ
ใช่ใช่หรอ
เออเชื่อดิ
เออดีจิบดู
เชื่อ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 
เฮ้ยพอดี
เออ ง่ายไหมกูคิดเป็นแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง
เก่งคณิตเกิน
เป็นสุดคูณแล้วพี่เดี้ยงเลยแค่ตอนแรกนึกว่าแม่ง
พี่ยามหนูได้กุญแจมาแล้ว
อ้าวพี่ยาม
มันเปิดยังไงอะคะ
ไปหายชัวร์ยามหัวคุย
พยายามพยายามกระโดดหักคอไอ้เหี้ย
เอายามหายครับ ยาม
นั่น
อ้าว
จัดการ
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
มันได้กุญแจแล้วมึงกลัวเนี่ย
อะไรวะ
เออ น่าเปิดแล้ว
ได้กุญแจแล้วอะ
เนี่ยเปิดเลยเปิดเลย
อ้าว
สวย
เรียบร้อย
พันสองโอ้โห